หอมชาเขียวมาก
วันนี้มากับม่านะครับ เรามาตามหาไอติม3มิติชื่อว่าไอป๊อปมี 2 แบบนะครับ มีชาเขียวกับพีชทับทิม
ไอติมน่ารักมากเฮงค่ะ ราคาก็แค่ 89 บาท อาม่าจะลองทั้งสองแท่งเลย ในเมื่อทำแล้ว สีเขียว สีส้มทับทิม ลุยค่ะ เดี๋ยวลองนะคะ อาม่าชอบสิงโตค่ะจ๊ะเอ๋ อร่อยมาก อร่อยหอมส้มรสทับทิม ปีหน้านะคะ เป็นปีมังกรทองนะคะ ชาเขียวนะคะ น่ารักมาก อร่อยค่ะ ไอติม3มิติ เย็นชื่นใจมากๆเลยค่ะ